ไชโย เอ็นพี เค ระบบรากเขาแตกรากเขาเยี่ยมจริงๆ
บ้านเราตั้งอยู่บนแผ่นดินนี้ที่นาที่ทำกินอยู่ตรงนี้แต่มีอะไรล่อใจอยู่ เจ้านายผู้รู้บอกมีโรงงานใหญ่อยากซื้อที่ดินไป แล้วจะได้ทำงานในโรงงานนั้น ชีวิตที่เคยเจอตลอดมาเจ้านาฬิกาไม่เคยอาศัยเรื่องเวลาพึ่งพาไก่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ผมกล้วยใจคนไทยบ้างครับกับรายการเกษตรกรไทยไชโยเห็นยิ้มยิ้มอย่างนี้ไม่ใช่
จูงควายเดินตามถนนออกไปสู่นาอากาศแจ่มใส
อะไรครับ เนื่องจากว่าผู้นำของเราครับแบบอ่า
ดินโคลนปลักควายที่เคยไหลลง
เอาสินค้ามาทดลองกับตัวเองแล้วนะครับตอนแรกผมกะว่าจะเดินทางกลับแล้วบอกอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับให้มาดูหน่อยนะครับเอาผลิตภัณฑ์ไชโย เอ็นพี เค มาทดลองแล้วเนี่ยอย่างอย่างน้อยก็มาดูแปลงให้หน่อยว่ามันเจ๋งไม่เจ๋งแล้วมันดีไม่ดีเดี๋ยวท่านผู้ชมมาพิสูจน์พร้อมๆกับผมเลยครับว่าไชโย เอ็นพี เค เนี่ยนะครับจะได้ผลเหมือนกับที่พี่วิชิตบ้าไหมนะครับเดี๋ยว มาทำความรู้จักกับพี่วิชิตสักอีกสักนิดนึงครับสวัสดีครับพี่วิชิต
นี่ครับ
แปลงนาข้าวที่อยู่ด้านหน้าเรานี่ทั้งหมดกี่ไร่
อ่าข้างหน้านี้รวมด้วยมันสามไร่กว่าครับ
สามไร่กว่า
เกือบเกือบสี่
เกือบเกือบสี่ไร่
ครับผม
นะพี่วิชิต ใช้ข้าวพันธุ์อะไรทำแปลงนี้
กขสามเอสครับ
ก็ขอสามเอ็ด นะครับแล้วก็ พอพอเราเริ่มตั้งแต่แรกเลยไหม เอ็น พี เค
ผมเริ่มแกะแช่เม็ดเลยครับไชโยพี
เอาไชโยพีแช่ก่อน
แช่เลยครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมาทำไงเนี่ยต่อ
ก็ยี่สิบวันผมก็ฉีด
ฉีด
ใช้ เอ็น บี เค น้ำครับ
เอ็นพี เค ไปเลย
ครับ
ใช้ เอ็น พี เค ไปแล้วก็ฉีดฉีดกี่รอบแล้ว
สองสองรอบครับ
ใช้ เอ็น พี เค ไปสองรอบ
ครับข้าวสี่สิบ
ตัวนี้ชุดประหยัดปุ๋ยใส่ปุ๋ยไปยัง
เอ่ออันนี้เมื่อก่อนเป็นป่าอ้อย
เป็นปลาอ้อย
ทำอ้อยมาก็โละ
ทับอ้อยมาโละ
ครับ
อ่า
ใส่ปุ๋ยไป ลูกไก่หน่อยครับ
ใส่ลูกหนึ่งครับอีกถึงยี่สิบโลได้ไหม
ไม่ถึงครับลูก
ไม่ถึงนะ
กระแล้วสิบโลได้ครับกระแล้วหกสิบโลครับ
เอ อ เออ แล้วทีนี้ เห็นมันแตกต่างอะไรถึงอยากจะให้ผมมาถ่ายมันนั่นนักหนานี่อ่ะเพราะผมก็ไม่เอาโอเคนะครับท่านผู้ชมก็คือดูดูไปพร้อมกันสิ่งที่มันแตกต่างมีอะไรบ้างที่ว่าใช้ไปแล้ว
ก็ข้าวมันมันโตเร็วครับ
ข้าวมันโตเร็ว
แล้วหว่านปุ๋ยไปอ่ะ ไอ้ที่ว่าหว่านปุ๋ยไปไอ้ลูกไอ้ลูกลูกกระฝาดเนี่ยผมเพิ่งหว่านไปได้สามสี่วันเนี่ยครับมันจะ
สามสี่วัน
มันจะกินปุ๋ยยังก็ยังไม่รู้เลย
อ๋อก็คือหว่านไปงั้นแหละเพื่อเดี๋ยวเขาหาว่าบ้าไม่หว่านปุ๋ยก็เลยหว่านหว่านหว่านไปงั้นอ่าอ่านะจริงๆแล้วของเราก็คือโครงสร้างมันก็คือเกี่ยวกับเรื่องของระบบรากแล้วก็ลำต้นระบบใบต่างๆแข็งแรงไหมพวกศัตรูพืชรบกวนไหม
ครับ ครับ ครับ
พวกเพี้ยพวกอะไรมีมาไหม
เพี้ยกระโดดแถวนี้เขาฉีดกันสองครั้งนะครับ
ฉีดยังนี่ฉีดยัง
ผมก็ กลัวเหมือนกันครับก็เลยฉีดไปโปรยไปครั้งเดียว
ฉีดไปปล่อยไปครั้งหนึ่ง
ครับ
นะแต่ตอนนี้ไม่มีมารบกวนนะ
ไม่มีครับต้นแข็ง
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูลำต้นนิดนึง อยากให้มาอยากให้มาดูโอ้ของจริงของจริงของจริงครับทุกผู้ชม
ดูรากดูรากในน้ำนี่ครับ
นะ โอ้ดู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 
ดูรากในน้ำ
ดูดูดูโอ้มันขึ้นอย่างนี้เลยนะ
ครับ
โอ้โห
แบบ
ไม่น่าครับไม่น่าถึงอยากให้มาดู
เดี๋ยวปุ๋ย
มันเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวปุ๋ยว่านไปเนี่ยกินทุกเม็ดนะครับเนี่ยรากมันรับอยู่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อ โอ
เดี๋ยวเพี้ย
้ แข็งไหมลำต้นลำต้นแข็งไหม
แข็งครับเนี่ย
โอ้
เนี่ยครับถ้าเกิดเป็นเพี้ยกระโดดลงเยอะๆเนี่ยน้ำจะไม่ใสอย่างเงี้ยครับน้ำจะขุ่น
เออ น้ำจะขุ่นเลย
ครับเป็นสีนี่ไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะ
ครับ
โอ้โห สมกับที่อยากให้มาถ่ายจริงๆครับท่านผู้ชมนะแต่ข้าววัดตอนนี้ไม่ได้นะพี่พิชิตนะ
ครับผม
ต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมมาก่อนแต่ผ่านไหมเนี่ยไชโย เอ็นพี เค ผ่านไหมที่ตอนตัวเองก็เป็นเซียนฉีดแถวนี้เลยแล้วก็เนี่ยมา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 ใช้กับของตัวเอง
ผ่าน เพราะว่าตามหลักเนี่ยผมก็ต้องใส่ปุ๋ยสามถึงสี่ลูกไปแล้วเพราะมันเป็นที่ป่าอ้อย
อ๋อ
ที่ว่าดินมันหมดสภาพไปแล้วครับ
ก็คือจริงๆต้องใส่ปุ๋ยไปมากกว่านี้อีกแต่นี่ใส่ไปลูกลูก
ครับ ลูกก็สิบตีว่าหกสิบโลครับ
หกสิบกิโลโอ้
เดี๋ยวเพิ่งใส่ไปหนักมาสามวันที่แล้วเอง
เจ๋งจริงครับท่านผู้ชมนะไม่ได้โม้กันเลยครับเนี่ยมาดูกันก็เห็นเห็นนะฮะระบบรากแหมมาดูดูอีกรอบดูอีกรอบหน่อยดูอีกรอบหน่อยเดี๋ยวหาว่าโม้มันเป็นเฉพาะที่นี่หรือเปล่าดูดูดู
เนี่ย ไปหมดแล้วครับเนี่ยราก
โอ้มันโอ้โหดูนะครับท่านผู้ชม ป๊าดโอ้สุดยอดเลยครับอื
รากรับมาแล้วครับเนี่ย
ม มันขึ้นมากินแสดงว่ามันก็ช่วยเราประหยัดปุ๋ยได้ได้จริงอืมเอาละฮะนี่นะฮะนี่ก็คือเสียงยืนยันแล้วก็ภาพก็ยืนยันด้วย
ครับ ครับ
ว่าใช้จริงทดลองจริงนะครับแล้วก็แปลงนี้ก็จะมาดูกันอีกทีนึงก็คือช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิต
ครับผม
ว่ามันจะได้ได้มากกว่า ทุกรอบไหมหรือว่าได้มากกว่าสิ่งที่เราต้องการเอาไว้ไหมกะว่าจะได้สักประมาณเท่าไหร่กะไว้นี่กะไว้
กะว่าช่วงนี้มันน่ากระโดดไกลคิดว่ายังไม่มาใช้ก็โอ้โหขอสักสามเกณฑ์ก็หรูแล้ว
สามเกวียนก็หรูแล้วนะแต่ว่าดูครับมันจะได้มากกว่าสามเกวียนไหมที่ที่เราตั้งกันเอาไว้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวช่วงเก็บเกี่ยวจะมาดูกันอีกทีนึงเนาะ
ครับ ครับ
พี่วิชิตแต่ช่วงนี้ผ่านไหม เอ็น พี เค ผ่านยัง
ผ่านครับ
ผ่านแล้วก่อนจากวันนี้ฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนิดนึงที่กำลังจะมองหาสิ่งที่มา ช่วยเหลือแล้วก็ลดต้นทุนของพี่น้องเกษตรกรฝากสักนิดนึงครับ
ก็อยากจะให้เกษตรกรครับหันมาเปิดใจใช้ ของใหม่ๆครับ
ครับ
แล้วอย่างเราเป็น อี ซี ครับมันไม่มี
เพื่อนของฉันหลับไปแล้วไม่ยอมตื่น
พิษภัยต่อร่างกายครับ
ครับผม
เปิดผมเปิดผ้าฉีดเลยเนี่ย
เจ้านายบอกว่ามันป่วย
อ๋อ
ผมไม่ปิดอ่ะ
ตาย
ถอดเสื้อฉีดเลยโอ้โหเอาว่ากันอย่างนั้นไปเดี๋ยวเขาหาว่าบ้าว่านั่นไปอีกไม่เป็นไรครับแต่ว่ายังไงก็ดูกันที่ตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันที่เก็บเกี่ยวกันอีกทีนึงแต่ช่วงนี้ผ่านแน่นอน
เพื่อนคอยทยอยตายตามกันไป ผู้หลัก
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ผม
ผู้ใหญ่ท่านไม่เร่งร้อนอยากให้เมืองรุ่งเรือง
และ ผมแล้วก็พี่วิชิตต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนก่อนจากไชโย เอ็นพี เค เยี่ยมไหมครับ
เยี่ยม
เยี่ยม
ส่วนสิ่งแวดล้อมจะเป็นยังไงคอยตามคอยแก้ไป ลูกหลานรุ่นใหม่เชิญมารับกรรมต่อ